เด็กหญิงมณีกับธรรมอันทำให้งาม เด็กหญิงมณีในชุดไทยงดงาม เดินตามคุณแม่การดา ไปวัดฟังพระอาจารย์สอนธรรมะด้วยความตั้งใจ พระอาจารย์ยิ้มเมตตาแล้วบอกว่าธรรมอันทำให้งามนั้นมีสองประการคือ ขันติและโสรัจจะ ถ้าใครปฏิบัติได้ชีวิตก็จะสงบและงดงามดุจดอกบัว ขันติคือความอดทน อดกลั้นต่อความยากลำบาก คำพูดที่ไม่ดี หรือความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจ ไม่หวั่นไหวง่าย เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ทนต่อลมฝน ส่วนโสรัจจะคือความสงบเสงี่ยม ไม่วู่วามมีความสุภาพเรียบร้อย ทั้งกายวาจาและใจดุจน้ำในบ่อที่ใสสะอาดและสงบนิ่ง มณีเริ่มฝึกขันติ เมื่อทำการบ้านยากๆ เธอก็อดทนค่อยๆคิด ค่อยๆทำจนเสร็จไม่ท้อถอยเลยแม้แต่น้อย และเมื่อเล่นกับเพื่อนเพื่อนมณีก็ฝึกโสรัจจะ เธอพูดจาสุภาพ ไม่ตะโกนไม่ทะเลาะ ทำให้เพื่อนเพื่อนรักและเคารพเธอมาก มณีเข้าใจแล้วว่า ขันติทำให้ใจเข้มแข็งเหมือนเพชร และโสรัจจะทำให้คนรอบข้างรักและเคารพเธอเหมือนดอกไม้ที่หอมหวาน วันหนึ่งมณีเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ความอดทนและความเสงี่ยมคือเสน่ห์ของคนดีที่แท้จริงที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ในงานวัดมณีช่วยพระอาจารย์บอกเล่าเรื่อง ขันติและโสรัจจะให้เด็กเล็กๆฟัง ทำให้พวกเขาเข้าใจธรรมะง่ายขึ้น เมื่อเติบโตขึ้น มณีเป็นผู้หญิงที่งดงามทั้งกายและใจ ชาวบ้านทุกคนเคารพรักและยกย่องให้เธอเป็นตัวอย่างของผู้มี ขันติและโสรัจจะอย่างแท้จริง